สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม แม็ก จากบังงะบอยสตูดิโอ วันนี้ผมจะมาพูดถึงความเทพและประวัติเบื้องต้นของโทโดอาโออิจากเรื่องมหาเวทย์ผนึกมาร โทโดอาโออิ อายุ สิบแปด ปี ส่วนสูงประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตร ในมังงะรวมเล่มบอกว่าสูงพอๆกับโกโจ เป็นผู้ใช้คุณไสยระดับหนึ่ง เป็นนักเรียนปีสามโรงเรียนไสยเวทสาขาเกียวโต สิ่งที่ชอบผู้หญิงตัวกับก้นใหญ่ และชอบไอดอล เพราะเขาเป็นโอตาคุ ส่วนนิสัยของโทโด เป็นคนชอบถามคนอื่นว่าชอบผู้หญิงแบบไหน และชอบคิดว่าตัวเองเป็นเพื่อนกับคนอื่น ทั้งที่เพิ่งเคยเจอกัน
กูทักทางเพจไปนะไอ้เพื่อน มึงทักมาเลย มึงเป็นเพื่อนกูตั้งแต่ตอนไหน กูรับมึงเป็นเพื่อนไหมไอ้เหี้ย
ก่อนจะเล่าความเทพของโทโด ขอย้อนความก่อน ในเมะตอนล่าสุด ฟุชิงุโระโม้ว่า รุ่นพี่ครับ ผมว่าผมมีวิธีแล้ว ตัดภาพไปอีกตอน โดนโทโดกระทืบปางตาย
Watch out, watch out, watch out, watch out!
ต่อไปนี้คือสปอยเนื้อหาอนิเมะตอนที่ แปด หรือต่อจากมังงะท้ายเล่มสอง
เหตุการณ์ก่อนฟุชิโระจะโดนกระทืบ
โทโดได้ถามว่านายชอบผู้หญิงแบบไหน โทโดคิดว่ารสนิยมทางเพศจะสะท้อนทุกสิ่งทุกอย่าง เช่น รสนิยมทางเพศน่าเบื่อ ก็จะเป็นคนน่าเบื่อเหมือนกัน พอฟุชิงุโระตอบว่าไม่มีสเปคหรอกครับ ขอแค่เป็นนิสัยมั่นคงก็พอแล้ว
คุกิซากิเลยบอกว่า
เป็นคำตอบที่ไม่เลวเลยนะ ถ้าบอกว่าชอบนมใหญ่ฉันฆ่านายแน่ โทโดเลยโกรธจัด เพราะมันเป็นคำตอบที่น่าเบื่อมาก หลังจากนั้นก็พุ่งเข้าใส่อย่างไร้เหตุผล คือจริงๆก็มีเหตุผลนั่นแหละ แค่เหตุผลมาดูปัญญาอ่อนเฉยๆ
I'm dying. Help me.
Why are we still here? Just to suffer? Every night, I can feel my leg.
ฉันรู้แต่แรกแล้วว่านายเป็นคนน่าเบื่อ แต่คนเราตัดสินกันแค่ภายนอกไม่ได้ เมื่อปีก่อน โทโดเคยจัดการคำสาประดับหนึ่ง ห้าตัว โดยไม่ใช้พลังไสยเวทเลย แต่ระดับพิเศษเขาก็ยังใช้อยู่ ฉากต่อสู้ที่เห็นกันอยู่ตอนนี้ เขายังไม่ทันได้ใช้พลังไสยเวทเลยนะครับ พอสู้ไปได้สักพัก ฟุชิงุโระก็อยากเอาจริงขึ้นมา อินุมาคิเลยใช้วาจาคำสาปหยุดการต่อสู้ไว้ทัน และคนที่พองัดกับโทโดได้อย่างแพนด้าก็เข้ามาชกหน้าโทโด แต่ก็ทำได้แค่หยุดอะนะ ไม่ได้แพ้เลยอะไร หลังจากชูหลังจากสู้จบ เขาก็ต้องไปงานจับมือกับไอดอลสาว ทาคาดะ ที่มีส่วนสูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร ขอท่าทาคะตันบีมนะครับ เอาแล้วนะคะ ทันทาคะตัน ว้าว หมดเวลาแล้วครับ ต่อไปคือฉากครูใหญ่ของเกียวโตสั่งให้นักเรียนทุกคนฆ่าอิตาโดริซะ แต่โทโดไม่แคร์แล้วบอกว่าจะทำอะไรก็ทำไป ครูใหญ่ยังพูดไม่จบ ทาคาดะจังเป็นแขกรับเชิญในรายการเดินเที่ยวตอน สิบเอ็ดโมง ต้องให้ฉันอธิบายอีกไหม อัดวิดีโอเอาก็ได้นี่ ฉันดูทั้งสดและทั้งวิดีโอโว้ย ดูถูกกันหรือไงฮะ ฟังนะ แค่เรื่องรสนิยมผู้หญิงของพวกแก ฉันก็ผิดหวังจะแย่อยู่แล้ว จะทำอะไรก็ทำไป ครั้งต่อไปเรามาสั่งกันสิ ฉันจะฆ่าแกแน่ ฉากต่อไปคือฉากการปะทะกันระหว่างโทโดและยูจิ หลังจากยูจิบอกว่าไม่สนใจพวกไอดอลหรอก ปีหนึ่งชื่ออะไรนะ อิตาโดริยูจิครับ ฉันมีเรื่องอยากถามนายนะ นายชอบผู้หญิงแบบไหน แต่อิตาโดริบันดันตอบว่าชอบผู้หญิงตัวสูงและก้นใหญ่แบบเจนนิเฟอร์ลอเรนซ์ ในทันใดนั้นเอง และภาพ flashback ที่ไม่มีอยู่จริงก็ปรากฏขึ้นมา ฉันจะสารภาพรักกับทากาดะจัง หยุดเลยนะ ฉันไม่อยากปลอบนายนะ ทำไมแกถึงคิดว่าฉันจะโดนหักอกล่ะ แล้วทำไมถึงคิดว่าเขาจะตอบโอเคล่ะ
หลังจากโทโดได้สารภาพรักกับทาคาดะจัง
ฉันมีคนที่ชอบอยู่แล้ว
ท่านเอานางไปจากข้าไม่ได้ ท่านทำให้นางต่อต้านข้า
เอาไปกันเถอะ เดี๋ยวฉันเลี้ยงราเมงเอง โดยปกติแล้ว โอตาคุหรือติ่งส่วนใหญ่จะไม่เห็นด้วยกับการที่ไอดอลจะมีแฟน แต่เพราะโทโดอยากแต่งงานกับทาคาดะจัง เลยเป็นฝ่ายต่อต้านการห้ามไอดอลมีความรัก
เจ้าควรจะเป็นผู้ทำลายล้างสิทธิ์ไม่ใช่เข้าร่วม
ต่อไปคือฉากที่โทโดยืนดูอิตาโดริโดนกระทืบ จากคำสาปและก็ได้ตบสั่งสอนอิตาโดริให้ความฟุ้งซ่านหายไป
Thank you so much เพื่อนรัก
และโทโดก็สอนวิชาให้กับอิตาโดริ นั่นก็คือการใช้โคคุเซน พลังไสยเวทประกายสีดำ และแล้วอิตาโดริก็ได้อาจารย์คนที่สอง หรือจะเรียกว่าเพื่อนรักก็ได้ ฉากต่อไปคือการสปอยพลังไสยเวทของโทโด หลังจากที่โทโดใช้ ซี พี ยู ในสมองที่มีทั้งหมด ห้าแสนสามหมื่น ไอ คิว เขาก็ได้ไอเดียในการเอาชนะแล้ว เพราะว่าฉันไม่ได้ตัวคนเดียว อิตาโดริ เพราะว่าฉันมีนายอยู่ด้วย หลังจากพูดประโยคเท่ๆจบ โทโดก็โดนเหวี่ยง
ไปโดนหนามที่คมโคตร
แต่อยู่ๆคนที่โดนนั้นกลายเป็นคำสาปที่มีชื่อว่าฮานามิ และคนที่โดนอิตาโดริต่อยกลับเป็นโทโดซะเอง ใช่แล้วไสยเวทของฉันคือการสลับตำแหน่ง บุกิอุกิ หรือเล่นไม่ซื่อ ส่วนเงื่อนไขการใช้พลังไสยเวท สรุปง่ายๆ เมื่อโทโดปรบมือ เขาสามารถสลับตำแหน่งกับใครก็ได้ ระหว่างที่บิ๊กบราเดอร์กำลังจะแพ้ เขาก็ได้งัดไม้ตายขึ้นมา นั่นก็คือการปรบมือเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่เพิ่มเติมคือพลังไสยเวทของเขาสามารถสลับตำแหน่งกับอะไรก็ได้ และเขาได้สลับอิตาโดริกับเครื่องมือไสยเวทระดับพิเศษ ยูอุน ซึ่งเรื่องราวต่อไปนี้จะเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ที่ตัวบั๊กของเรื่องโผล่มาช่วยนั่นแหละ
ในคลิปนี้ก็มีเนื้อหาประมาณนี้แหละครับ ต่อไปผมจะทำนานามินจริงๆนะ
เพราะตอนทำคลิปที่แล้วผมลืมไปว่ามีโทโดก่อน ถ้าใครชอบเนื้อหาเกี่ยวกับมหาเวทย์ผนึกมาร หรือ Jujutsu Kaisen ก็สามารถติดตามช่องนี้ได้ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยล่ะ ผมจะทำแต่คอนเทนต์เรื่องนี้ไปก่อน เพราะมันน่าพูดถึงมาก เอาจริงๆผมคันปากมาหลายเดือนแล้ว